สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมากินต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ ด้วยการพามากินร้านหรรษาในเมลเบิร์นที่ทุกคนชื่นชมมากว่าดีงาม นั่นก็คือ Secret Kitchen ค่ะ
Only Yeah, the trolley.
อันนี้คือตอนแรกงงมากว่าเธอ
ไม่มีกระทะแล้วกูจะออเดอร์ไง
เธอจุดเตาให้ฉัน เธอนึกว่าเธอจุดไฟให้ด้วยความโรแมนติก แต่เปล่าจ้าเธอไว้อุ่นกาชาเฉยๆอีห่า
อ๋อ roast duck bun You guys some
ไม่อะน้องน้องตั้งใจรอลาวา
อ๋อ and what about อ๋อ pork inside Just this all for now yeah thank you
เราได้อะไรมาบ้างคะ
เป็นบาร์บีคิว pork bun
อ่ะฮะ
ที่คิดว่าน่าจะลักษณะคล้ายๆทิมโฮวัน
อร่อย
อ่ะ
อันนี้เป็นเผือกทอด
เผือกทอดของโปรดพี่
อ่ะฮะ และนี่คือ
อันนี้เป็นชูไมมั้งชูไม pork เหมือนน้ำจีบหมูอะอันนี้เป็นกุ้ง Beef tendon Can I have beef tendon
เฮ้ยแบบเขามีมาเรื่อยๆเลยอะอันนี้
Scallop
คือทุกอย่างดูดีมากเลยค่ะ นี่ก็คือมีโจ๊กมาให้ด้วย เพราะว่าเราออเดอร์ไปแค่หนึ่งเนาะดูสิ่งต่างๆเด้อ Secret Kitchen จ้า ไหนมาซิอันแรกนะคะ
น้ำจิ้มบ๊วยเหรอ
คืออะไรก็ไม่รู้
เสียวเหลือเกิน
หื
อันมีน้ำจิ้มอันนี้ด้วยอ่ะ
ม อันนี้แบบ ดีมากเลยอะ ลองเร็ว อันนี้มันมีความแบบเนื้อแน่นมากเลยอะ มันคืออะไรอะหมูเฉยๆเหรอ
จะเป็นชูไม pork
หมูเฉยๆคือเนื้อแน่นมาก แอบลองจิ้มอันนี้ซิจิ้มไงวะ
สตัก
อืม
อืม
เผือกทอดก็คือเป็นความรักอะเผือกทอดคือแบบคือสิ่งที่เรารักเสมออะ มาต่อที่เอ็นตุ๋นนะคะ หืมคอลลาเจน
มาอันเดียว
คอลลาเจน เดี๋ยวขอช้อนเพิ่มอันต่อมาคือ
เขาจะงงว่ามันคืออะไร
ขนมจีบกุ้งค่ะ เทียบกับสีหน้า อืม กุ้งก็คือกุ้ง กุ้งก็คือกุ้งจริง เป็นไง
อืมอร่อยนะอยู่ดีดูไส้
มาค่ะ อันต่อมาเราก็จะมากินซาลาเปา
แบบ baked บาร์บีคิว
เพาะบาร์บีคิวพอ
เป็นซาลาเปาน้องเต่าเพราะว่าเฮ้ยอร่อยอ่ะ ก็อร่อยนะเนี่ยอืมอร่อย คือมันไม่ได้เหมือนทิมโฮวานซะทีเดียวอะ
อืมแต่ก็อร่อย
แต่ก็อร่อย แล้วก็มีความรู้สึกว่ากินเข้าไปก็คือ มันรู้สึกถึงความอ้วนเลยอะอันเนี้ย <laughs> เนก้ามาทำไมงงอะแล้ว red vinegar มาทำไมวะ
กินกับอะไร
อืม
มันคืออะไร
มันคือ vinegar แหละ แต่มันตัดเลี่ยนได้ดีมากเว้ย มันเปรี้ยวกว่าจิ๊กโฉ่วอะคือตัดเลี่ยนเลยอะ
เหมือนน้ำส้มสายสายชูนั่นแหละ
ก็คือตัดเลี่ยน
แล้วให้กินกับอะไร
กินกับติ่มซำไง
ต้องจิ้มกับอะไรไหม
จริง ๆ กินสดๆก่อนเลยก็ได้นะ
อืม
มันมา
Scallop ฮะ
มันมาทั้งแบบ ทั้งตัวแล้วตัวอันใหญ่มาก
นี่จริงๆ
อร่อย มีความหวานแบบสด
น้อง น้องคือความรัก น้องคือฮาเก๋าน้องฮาเก๋ามันคือเจ้าความรักอะ มันคือแบบกุ้งใหญ่มาก แล้วมันก็คือแบบเต็มปากเต็มคำมาก ความน่าเอ็นดูก็คือ
ใช่ใช่
steamed custard bun เป็นรูปหมูอะ คือถ้าดูเผินๆจะคิดว่าเป็นหมูปะ
ตอนแรก เออ คิดว่าเป็นซาลาเปาแบบไส้หมู
แต่เปล่า
น่ารักเชียว
ตอนเนี้ยก็ได้แต่คิดว่าเราต้องจ่ายเงินเท่าไหร่วะ หลังจากมื้อเนี้ย ขอถามความรู้สึกตอนนี้นิดนึงอะค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ๆลอยๆเลยพี่ตอนเนี้ย แต่มันลอยไม่ขึ้นเพราะว่าหนักแป้งมากตอนเนี้ย
ก็ไม่กินหยำฉามันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ
บางทีมันก็เหมือนรีบกินเกินไป แป้งเอยแต่อร่อย กุ้งเอยแต่ตอนเนี้ยเริ่มอิ่มแล้ว เริ่มจะไม่อร่อยแล้ว
น่าจะจุก กินยำสายอะไรก็ตกมาตายด้วยความวู่วามเสมอ
อืม
เห็นเมนูแล้วก็แบบ อุ๊ยเอาอันนี้เอาอันนั้นอู้เห็นกุ้งเห็นอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเจอเกี๊ยวทอดเจออะไรอย่างเงี้ยฮะเก่าเราก็ซัดเข้าไปแล้วนะ
ใช่ เออ เราก็แบบโอ้เอาแล้วไง ตัดภาพมาคืออะไรจุก
นี่เราต้องรอสั่งอะไร
ซาลาเปาไง เราจบด้วยซาลาเปา
เราต้องไปซาลาเปาต่อ
เราจบด้วยซาลาเปาลาวานี่ไง
ยอดฮิตเหรอเนี่ย
น่าจะต้องกินตบด้วยของหวานนิดนึงแล้วก็พอละ
โอเค
อันนี้คือของหวานของเรานะ
โอเค
ไม่ใช่นี่ข้าวเหนียวมะม่วง
ไม่ใช่แบบ อ่าพุดดิ้งอะไรเงี้ยไม่ใช่
พุดดิ้ง ซาลาเปาลาวา
ซาลาเปาเราอะ
อันนี้ก็คือดูแป้งดิ ดูความนุ่มของแป้งดิ น้องแบบน้องน่ารักอะ น้องอะ เราจะมาสู่จานดาราหรือเปล่านะ ก็คือซาลาเปาลาวาค่ะร้อน
ร้อน
ร้อน take สองเพราะว่าเมื่อกี้นี้กินแล้วไม่ได้เพราะว่าร้อนเกินไปนะคะ เดี๋ยวนี้เราเอาใหม่ค่ะ ความลาวาคือแบบ
ไหลไหลไหล
ว้า อย่าไหลออกมานะจานดารามาจานสุดท้ายนี่ค่ะและคืออยากให้ดูบิลนะคะ บิลก็คือ
อะไรคือ deluxe ดีกว่าพี่ deluxe น่าจะเป็นอันนี้ป่ะ
ไม่หรือว่า deluxe ที่เป็นทรัฟเฟิลกินเหมือนถูกหวยอีกแล้วอะเอาจริงๆมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบรรยายความรู้สึกหลังออกมาจากร้านนะคะ เมื่อกี้สรุปเราทั้ง 3 คนก็เสียไปตกคนละประมาณ 50 ดอลก็ ก็เป็นราคาหยำฉาประมาณนี้อยู่แล้วแล้วก็พอคิดถึงการกินอย่างบ้าคลั่ง
ก็ไม่เอออย่างราคาอย่าง
ตั้งแต่เรามีจุดหัวเรียวหัวต่อก็คือขนมกุ้ยช่ายทอด ถ้าเราตัดสินใจว่าเราเอาอันมา ก็คือเรากลับบ้านไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ปลาหมึกทอดกรอบด้วยก็คือตายแน่ ๆ ถ้าเราออกมากินมันจะไม่มีกิจกรรมต่อจากนี้แล้ว
หนวดปลาหมึก
เพราะตอนเนี้ยพุงนี่คือยานไปถึงถนนแล้ว ตอนนี้ต้องเดินกลับบ้าน ดังนั้นก็คือใครที่อยากจะมาลองนะคะ ก็แนะนำให้มาลองได้ แต่ว่าอย่ารีบร้อน อย่าตะกะตะกามเหมือนเรา เพราะเรากินของทอดไปเยอะ
คือมาแล้วต้องแบบ ต้องปฏิเสธไปสักแบบสองรอบเพราะแบบพอถึงเสร็จปั๊บเขาจะมารุมเรามากเลยแบบต่อต่อต่อเป็นรถเข็นมาแบบสองสามคันต่อต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเลือกอย่างมีสติ
แต่เมื่อกี้คือไม่มีสตินะ ก็เลยเป็นอย่างนี้ นั่นแหละค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ